สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับครัวน้ำทิพย์ เมนูสำหรับวันนี้เราจะมาทำแตงกวาผัดไข่ใส่หมูค่ะ
วัตถุดิบมีกระเทียม ไข่ไก่ แตงกวา เนื้อหมูสไลด์ พริกจินดาแดง หั่นแฉลบค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วใส่น้ำมันพืช วันนี้เราจะใช้น้ำมันรำข้าวค่ะ ใส่กระเทียมสับ แล้วผัดให้หอมค่ะ ใส่เนื้อหมูสไลด์ ผัดให้หมูสุกเลยนะคะ พอเนื้อหมูสุก ก็ให้ตะล่อมไปไว้ที่ขอบกระทะค่ะ ตอกไข่ไก่สองฟองค่ะ รอให้ไข่ไก่เซตตัวนะคะ จากนั้นให้ยีไข่ให้แตกค่ะ ผัดไข่กับหมูให้เข้ากันค่ะ แล้วใส่แตงกวา ปรุงรสด้วยน้ำตาลทราย ซอสปรุงรสฝาเขียว ซอสหอยนางรม ซีอิ๊วขาว แล้วผัดให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ เติมน้ำเปล่าเล็กน้อยนะคะ ใส่พริกจินดาแดงหั่นแฉลบ แล้วผัดให้เข้ากันนะคะ สำหรับผัดแตงกวาของดิฉัน จะให้แห้งนิดหนึ่งนะคะ ผัดไปเรื่อยๆให้แห้งค่ะ ชอบคลิปอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปถัดๆไป ผัดแตงกวาใส่ไข่ พร้อมตั้งโต๊ะรับประทานแล้วค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ